สภาหรืออะไรเนี่ยแหละเขาบอกว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ต่อเนื่องคือโอเวอร์
ใช่ นี่
เขาไปก่อน
นี่ไม่แน่
เขาก็เลยเลือกที่จะไม่อุ้มไม่ไม่เอาศพไปค่ะ
เคียวมันเป็นนักซี
ไปอุ้มมาเพราะเขาจะเข้ามาสภาค่ะ
แต่เขาบอกว่า
โอเวอร์เปิดเขาก็เลยต้อง
ใครโดนอุ้มนะ
ไฟไฟเมื่อกี้
เขาโดนดุ้มไหม
ใช่โดนดุ้ม เมื่อกี้ชื่อเองอาหารมากเลยรู้ไหมเกล
อ้าว
พอลุงเรียกปุ๊บ แคสเลย
เพื่ออะไร
จ๋า
ที่ร้ายว่ะบางทีแม่งร้ายว่ะ
เหมือนทางแรมกับนาก
กลับไปกลับไปอย่าให้มันอุ้มกันนะหน้าสภาไป ไอ ไปดักเลยครับ ไปดักเลยเผื่อมีคนอุ้มเผื่อมีคนอุ้ม ไปเลยตลอ
จอดตรงนี้หน่อย
แปดแต่งานไม่เจอใช่ปะ
ไอ้ลิงเด็กเวนเอ้ยมันมาอย่างวะเนี่ย
หน้าสภาตีกันเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ ไปเลยครับไปเลย ลักรถกูลักรถแป๊บ อ่ะระหว่างรอหลาน แล้วกูเช็ดรถ เช็ดรถแล้วรอยมันหายไหมวะ ไม่หายด้วยโอ้โห ลูกพ่อ ไอ้ลิงเด็ก มึงอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้จ๋า ขอบคุณ supporter จากพี่เก่งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับยินดีต้อนรับนะครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมขอบคุณมากครับ ลิงหลุด อืม เว้นกรรมสบัมเบสบึมบัมสลัมเต้ กด sub เขาหน่อยสิครับ sub เขาหายเยอะมากเลยเงอะตัวเอง กด sub สิว่าคนดูรอยเฮียอะไรกันน่ะ เฮ้ยโทษทีครับเป็นไบโพล่านะ
กดมาแล้ว
สวัสดีครับเป็นไบโพล่าเนอะ น้ามีเงินกี่บาทครับ เดี๋ยวติดคิวยาวๆเลยเหรอ อืม อือฮึ ดูด้วยเนอะหน้าสภาเขาไม่ให้อุ้มนะ
ไม่ให้อุ้มอ่ะนะ
เขาไม่ให้อุ้มไม่ให้ปล้นเฮ้ย ก็เราบอกเขาไว้ว่าไงอ่ะ
เป็นเหตุต่อเนื่องนะเพื่อน
ต่อเนื่องมาครับ คือคือนาไอแรมเพจกับนากาเขาตามโอเวอร์มาครับ
อ๋อโอเค
เนื่องจากข้างนอกมากูเลยอนุญาตเมื่อวานอ่ะ
โอเค
ล็อกรถด้วยนะ
ไอ้ลิงเร็ว
ล่าสุดที่ไอหลอดแจ้งกูก็คือเขาตีล้มหมดเลยแต่เขาไม่อุ้มไม่ห่อไม่อะไรเลยเขาก็ปล่อยปล้นแล้วเขาก็ไปเลย โอเวอร์มีแข่งด้วยมั้งเขาเลยแฟร์ๆหน่อย
ลุงเขาบวชแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกกันอยู่ที่หน้าสภานะ
นี่ลุงรอรับหนูเหรอ อาฮะ เอาทำไมบวชหน้า
เขาเขาลังเลหรือเปล่าเขาอะไรเขารู้แต่เขาไม่ปล้นเอ้ยแต่เขาไม่ล่าอยู่
เขาน่าจะรู้ว่า
รู้ครับเมื่อวานแจ้งไปหมด
มึงอย่าลืมนะมึงอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าสมมติมันหนีเข้าโดมเราเก็บวอตคอยมานะ
อ่า
โอเวอร์เข้ามาเข้ามา reset ก่อนก่อนที่นากา
ลุงใครตี
เหมือนเขาจะไม่อุ้มเขาจะปล้นอย่างเดียวเพราะว่า
แก๊งโดเดอร์
คนหายเยอะ
โดโด้ยังเรียนไม่เสร็จเลยเหรอ
โดนโอ้ยมันเอากันตายเกล
เอากันถึงตายเลยเหรอ
ใช่แล้วฮานะก็บอกว่าจะเข้าแก๊งมึงด้วย
เหลือแค่ศพโอเวอร์อยู่
มึงเตรียมเลยกระสุนเสียงอ่ะเคยได้ยินเปล่ากระสุนเสียงฮานะอ่ะ
ศพโอเวอร์กองอยู่ตรงนี้สองคนออุ้มไปรวมกับ
อ๋อโหความจริงไม่ต้องตีปากฉลามก็ได้มันมีปากอย่างเดียวก็พอแล้ว
แบบนั้นก็สู้เขาไม่ได้หรอก
จริง ก็ทำเหมือนแก๊งโดเดอร์สิแก๊งโดเดอร์สู้ไม่ได้ก็สู้อุ้ยกระตุกเฮียอะไรน่ะ
คนเยอะ
กูได้ห้าร้อยโลอุ้ยเอาอุ้ยอุ้ยเอา ฮัลโหลมีคู่มีคู่ผู้หญิงโดนกระทืบผู้หญิงโดนผู้ชายกระทืบ
ผู้หญิงผู้ชายที่ไหนนะ
หน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลซัดกันนัวครัวซอง
ที่รถน้องอยู่ข้างหน้า
นี่เขาเรียกว่าเสียฟรีเกลนี่เขาเรียกว่าเสียฟรีเพราะว่าผู้หญิงหลุดมา
ไฟอะ มาล่านะเขาเขาจะมาติดต่อสภาหรืออะไรนี่แหละเขาบอกว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ต่อเนื่องคือโอเวอร์
ใช่นี่
เขาไปก่อน
นี่ไม่แน่
เขาก็เลยเลือกที่จะไม่อุ้มไม่ไม่เอาศพไปค่ะ
ไอเคียวมันเป็นนักซี พี่สิริบ้าน่ะ ฝั่งนู้นก็มีเขาแยกเล่น
ถูกถูกเขาสุเขาพลาดไงเขาพลาด
ไม่อุ้มอ่ะเพราะเขาจะเข้ามาสภาค่ะ
แต่เขาบอกว่า
โอเวอร์เปิดเขาก็เลยต้อง
ใครโดนอุ้มนะ
ไฟไฟเมื่อกี้
เขาโดนดุ้มไหม
ใช่โดนดุ้ม ดุ้มอะไรนะ
เขาโดนดุ้มอ่ะ
โอ้ยวันๆมึงจะพูดชัดบ้างไหมเนี่ยฮะอยู่กันมาตั้งกี่ปีเฮ้ยสิริมา
พี่สิริเป็นโรบอทไม่ได้แน่ๆดอก
ฮึบ ตัวต่อตัว ตัวเดียว เฮ้ยยัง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 
เฮ้ยยังยัง
ยึดเคบ แล้วถีบไปทีนึงแล้วโดนเสียบแล้วโดนเสียบเสียบ
ยังไง
สิริบอกกูพูดหมดแล้วไอ้ซาด ทุบ ยึดเคอึดเหมือนกันนะเนี่ยขวานสาม โอ้โห เออ
แต่ม้วน
แต่คาดว่าน่าจะผ่านยาก
ไปหมดแล้วอะที่หน้าสภา
ขาดุ้มแล้วขาดุ้มอ่ะ ขาดุ้ม
นี่ไงแก๊งโดเดอร์ ตำรวจ ตำรวจตำรวจตำรวจเขาอุ้มไปนู่นแล้วครับตำรวจ ฝนตกถนนโคตรสวยเออใช่ นี่ไม่ได้ลงมอดนะ
ตำรวจคนเดียวสงสารจัง
ไอ้เกลมันเป็นนักสู้
โอ้ถ้าถ้าดุมนี่มีโอสามโดตาเดอเดอเลยลุงเพราะว่าสองแก๊งน่ะ
ถูก
นี่ไงหนูถึงแบบว่าต้องมาช่วย ผมไม่อยากให้แบบว่ามีคนเดือ
โอ้ยหวังดีจริงๆหวังดีจริงๆงั้นมึงอยู่ยาวเลยมึงไม่ต้องไปประชุมแก๊งแล้ว
ไม่ได้หนูโดนปรับห้าม
จริงจริงจริง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริง เดี๋ยวแม่งมาอีก เดี๋ยวแม่งมาอีก ช่วงนี้มาบ่อยด้วย
ลูกค้าเข้าลุงบ่อยเหรอ
โอ้ยทักมาสปอนเต็มเลย
มีกล่องซ่อมปะมีกล่องซ่อมอีกปะ
แม่งทักกูมาสปอนเลย ล่าสุดนี่มีทักมาว่าไงรู้ไหมเกล ทักบอกว่าหลานหลานไปบิดปูนเขา
ไปบิดปูนเขา
ใช่ แม่งบอกว่า มึงสอนหลานมึงดีๆหน่อยนะหลานมึงไปบิดปูนเขาเห็นใจคนอื่นเขาบ้างกูก็ฮะ เฮียอะไรวะเนี่ย
หลานคนไหนอะยุ่งหนูเหรอ
มึงอะแหละ
หนูไม่บิดปูนใคร
แล้วมันมีนี่มันมีนี่ด้วยเกลมันมีลูกค้าเข้าเข้ามา เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ ลุงกับหลานอ่ะก็นิสัยเหมือนกัน
นิสัยยังไงอ่ะ
ไป
หลานก็อยากได้ผู้ชายลุงก็อยากได้ผู้หญิง ไอ้เหี้ย ก็ถ้าเกิดว่ากูอยากได้ผู้ชายนั่นน่ะแปลกมันบ้าหรือเปล่าว่ากูอยากรู้ จริงวะล่ะมึงเป็นผู้หญิงใช่ไหมมึงเป็นลิงเพศเมียใช่ไหม มึงก็ต้องชอบผู้ชายถ้ามึงไปชอบผู้หญิงเนี่ยสิแปลก ไอ้เหี้ยนี่แม่งโง่ แล้วแม่งเอาโปรไฟล์เด็กเหี้ยเด็กแบบเด็กเด็กทาแป้งทางหน้ามัดจุกสองข้างมา
เหมือนกันเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละ โคตรจี้เลยเหี้ย ทุกวันนี้อ่านแล้วฮาดีนะ
ระวังรถระเบิด
เฮีย
บางคนโรคจิตอ่ะ
มันเป็นธรรมดา อะไรไม่ได้ดั่งใจก็เนี้ยเฮ้ยเกล ลุงลุงซื้อลุงลุงซื้อทีวีมาใหม่ใช่ป่ะแต่ว่ารอบนี้เขาแถมหูฟังมาด้วยเว้ย
หูฟังอะไรอ่ะ
มันมันเป็นหูฟัง True Wireless ชื่อ แอล จี ฟรีอะไรสักอย่างนึงอะ เสียงแม่งโคตรดีเลยเว้ยแล้วมันมีแบบ ยู วี อยู่ด้วย
ยู วี
เออมันฆ่าเชื้อด้วยนะอยู่ในตลับมันอะ ไอสัตว์ลุงเสียบชาร์จไว้ชั่วโมงนึงใช่ไหมแล้วแม่งฆ่าเชื้อเว้ย แล้วลุงหยิบมาใช้หูเหี้ยหูละลายร้อนชิบหาย ไม่รู้จะเอา ยู วี ไปทำเหี้ยอะไร
เขียวข้างหลังอ่ะจุหลาน
มันร้อนด้วยเหรอ
ใช่
ป้าล็อกป้าล็อกป้าล็อกล็อกไหม
เอาพาเอา
พาไว้ใส่
รถบักวะน่ะ
เอาบ้าเอาบักไว้นู่น
เฮีย
ตายตาย
เอาเอาไปบัมเปล่าเอาเอาให้เราลงมาไปเล่น
แต่เชื่อว่านะคะเจอจะเผารถค่ะ
น้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเธอ
วันนี้นะจุ๊บหม้อหรือยังครับนะ
ให้พี่จุ๊บเราเหรอ
เลยจุ๊บหม้อหน่อยครับแบบแฟนๆรอชมอยู่ค่ะ
เป็นฮะ
กำลังจงกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดคนหรือเปล่าเนี่ยผมปกติผมไม่เคยจุ๊บมั่วนะผมดูดเลย
กำลังใจขอขอกำลังใจให้กาเซียนหน่อยครับแบบจุ๊บ
สู้ๆนะครับเธอ
ครับตัว
ครับ
ครับ
ไอ้หนุ่มอย่าขนตูดลุกหรือว่าเสียว
อันตราย
นี่แก๊งน้ำมันน่ะเฮ้ยข้างหลังมีแก๊งโดเดอร์แก๊งโดเดอร์ เฮ้ยสถานการณ์ถึงไหนบ้าง
โอเวอร์กำลัง reset กลางเอารถอยู่ครับหน้าโรงพยาบาล
เมื่อกี้ได้ยินว่ากาเซียจะดักจะดักโรงพยาบาลออควีนค่ะ
ใช่ครับเขาบอกว่าดักแม่งเลยไม่ให้มันได้เล่น
อะไรนะไม่ลุงลุงไม่ได้ คือเดี๋ยวนี้มันมันเล่นเป็นแบบไอ้นี่ไปแล้วเกลเป็น team fight อ่ะเข้าใจป่ะ คือลุงว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะ คือถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเท่าไหร่ก็สู้เท่านั้นด้วย แต่ทุกวันนี้เหมือนแบบคนแบบคนไม่ครบก็เข้าอ่ะ คนไม่ครบก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยลุงแบบลุงแบบปวดหัว
ก็มันก็ถูกอยู่แล้วลุงคนไม่ครบมันก็ เข้าไปทำไมเข้าไปก็ได้เปรียบถูกไหม
ไม่เมื่อก่อนน่ะพวกลุงเล่นกันน่ะ พวกลุงเล่นกันคนไม่ครบพวกลุงก็สู้นะเว้ย
มีสองคนก็สู้นะ
ใช่โอ้โหเกลเมื่อก่อนลุงเข้าไปสี่คนลุงโดนแบบ ครึ่งเช้าสิบห้าครึ่งบ่ายสิบห้าครึ่งเย็นน่ะ เออลุงคาตีนประมาณสี่วันน่ะ อย่างเงี้ยใช่เขาเรียกว่าไอ้นี่ คือเขาเรียกว่า story ไงแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ story มันเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เออ จริงเด็กเดี๋ยวนี้มันโดนนิดนิดหน่อยหน่อยเมื่อกี้การ์ดกันละงมซีซาร์กันชิบหาย ดิฟคิง นี่เกลเกล ล่าสุดมีคนมีคนมาหวังดีเขาเขาเขาบอกมาว่า มีคนเอารูปเองไปใช้เว้ย แล้วก็ไปหลอกคนด้วยเองระวังไว้หน่อยนะ
ใช่หมอ
ใช่ใช่
มันเคยมีหลายครั้งแล้วเอารูปหนูมาหลอก เอาไปหลอกว่าเป็นหนูจริงๆอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ทำเสียงแบบเป็นหนูอ่ะ
ไม่ความจริงอ่ะง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนอ่ะเขาจะบอกว่าอะไรแบบอุ้ยคิดถึงจังเลยอ่ะ FaceTime ได้ไหม อ้าวจริง เองว่าจริงไหมล่ะ FaceTime เท่านั้นจะรู้ความจริง บอกเฮ้ยเนี่ยแบบถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ว่างไม่พร้อมเลยแต่ว่าเราอยากเสียวอ่ะ FaceTime ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงไหมล่ะหลอกไงหลอกให้มันเปิด FaceTime ไงถ้ามันไม่เปิดก็คือแสดงว่าตัวปลอมถ้าคนมันจะคุยกันยังไงมันก็ FaceTime จริงไหมล่ะไอ้เกล เออ
ว่าเปิดติดได้เลยนะหมดพอดี
เปิดเปิดไว้แล้วครับเปิดไว้แล้ว
เฮ้ยแก๊งแก๊งโดเดอร์เพิ่งออกไปจากโรงพยาบาลแต่ว่าตอนนี้แก๊งกากาเดียสกำลังอยู่
หรือเปล่าเลย
ไอเกล
จากหลานมึง
กาเดียสหรือเปล่าลิ้นเลือกสั้นแล้วนะ
ลุงลุงปวดฉี่เดี๋ยวมา
โอเคนะ
หรือให้ลุงฉี่บนรถเลย
ฉี่บนรถเลย
ตลกเหรอฮะไอ้จ๋า เฮ้ย กูแคส เซิร์ฟเต็มและกู cast ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ เหลือเชื่อจริงๆ เข้าน้ำแป๊บนึงมาดู
มึงก็รู้ที่นี่เป็นไง What city What city Let's go Let's go ที่ What City กฎหมายเมืองนี้มันมีไว้แหกเกียรติยศ
บายที่บอกก้า
โลพี่จิม พี่จิมมายังเนี่ย โอเคพี่ฮอนะ ได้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  พี่ดาดีอยากกินไปฮออยากกินไปฮอ
จ๋าปุ๊บหายตัวปั๊บจ๋าแคสเลยไอ้จ๋าทำพิษแม่งไอเด็กหน้าลิง
ไปเหาะเตรียมครับตำรวจครับเตรียมห่อกลับบ้านครับใส่ถุงแล้ว
มาตีกันแล้ว
เลยครับสั่งน้ำแผ่นคอขึ้นเลยครับผมหมอรับเลยหมอ standby แล้ว
ลุยไอ้จ๋า ไอ้แก้วไอ้แก้ว
ลุงเสร็จแล้วลุงตุดตุดตุดอ่ะ ลำคอลุงมาตุดตุด
ไปพร้อมรู้ยัง สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอก ไม่รัก ฉันโดนหลอกเธอบอกกัน
กลับมา
ตรงไหน
สุดท้ายเราเป็นไง
ไม่ไม่หนูนิ่งเลยหลังโรงพยาบาลถ้าแคสมารับหนูหลังโรงพยาบาลนะ
จะรังทำไมทำไมบอกรอรอคนที่รู้ไปรู้รอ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 คนที่นั่นกลัว
ยัง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ใครมาพูดอะไรอยู่ข้างๆหูกูวะ
ผ่าน section โรงพยาบาล ระวังแตกนะครับ
ตอนนี้ออควีนออกมาอยู่ตรงข้างโรงพยาบาลนะคะ
เหรอคะ เหรอคะคุณปิงเอ้ยมาดิ
โอเวอร์ตีกับแรมเพจนากาอยู่ตรงโรงพยาบาลด้วยครับระวังนะระวังแตกนะ
โอ้ยเหี้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แก๊งโดเดอร์แก๊งโดเดอร์ เมื่อกี้ชื่อเองอาหารมากเลยรู้ไหมเกล พอลุงเรียกปุ๊บ แคสเลย
เพื่ออะไร
จ๋า
แจ้งโอ้แจ้งนะ
เชิญตามสบายดีใจเวลคัมขอบคุณ
รุ่นเหรอข้างหน้าเหรอ
ไม่แก้
แดงศิลา
วิเศษวรเวทนา
เนื่องจาก
เรียกชื่อคนไม่อาบน้ำ
เพื่อนโดนยิงดาบแล้วดู
เพื่อนโดนอยู่ตรงไหนอะ
โดนอยู่น้ำพุ่มด้วยหนูเห็น
อย่าไปพูดสิเขาก็รู้หรอก แม่งทอนกันยับแม่งทอนกันยับธนาธรธนาธรธนาธร
เนี่ยงั้นเราก็ดึงเวลาอย่างนี้ที่หลังได้เพราะตำรวจเขาไม่ไม่ยุ่งไงเราก็เราก็ฟอร์มสู้ๆไปอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไฟอยู่อะ
เฮ้ยเขาจะฟอร์มสู้กับเกล เย็ดเคเขาเปิดโหมดบังใครเกลเองคิดว่าไง เย็ดเคหนึ่งสิบหนึ่งสิบและโดนอนิเมชั่น
เขาป้งแล้วเขาป้ง
และมีอีกคนหนึ่งลงมานี่ ถือว่าทำลายบูแดงไป
แต่ว่าเหมือนโดโบเขาลงทีละนิดทีละนิด
เขาไม่กลัวไงเขาไม่กลัวไงเขาถือคติอย่ากลัวตายทำอ้าวเฮ้ยไอหนุ่มนี่นี่ว่าที่มึงเจอที่สภาโถ่เอ้ยมึงบอกไปเองว่าเองวันนี้เองตายแน่แม่งตายจริง <laughs> แม่นกว่าหมอหยอง มีฮอรอคอตอด้วยอ่ะมีฮอรอคอตออ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูข้างหลังเนี่ยฉลาดฉลาดกิ้ว
แบบเขาปล้นแบบนี้ตำรวจก็เข้าได้ใช่ไหม
ตำรวจเข้าได้ถ้าเกิดว่าเขาปล้นแต่ว่าตำรวจมันมันมันเยอะเกินไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้าเลยมันจะทำงานผิดพลาด เฮ้ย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 ทำไมรถมันวาร์ปจังวะเฮ้ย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  มึงจำเปอร์ป่ะนี่
ลุงมีคนชนกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถไอ้ไอ้หนุ่มวาร์ปมากเลยหนุ่ม พี่รถรถแก๊งไอ้เนี่ยแรมเพจอะ
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นไอ้นี่นะจัมเปอร์จัมเปอร์
โอ้โห ไอสัตว์ น่าใช้ให้แม่งเข้าธนาคารจริงเลยเอาเงินให้กูหน่อยอนิเมะบวกอีโมเท่ากับอีเม โอ้ยคนชื่อเมย์ร้องไห้เลยนั่นนะเรียกงั้นอะ เฮ้ยเขาอุ้มศพเขาอุ้มศพโดเดอร์ เฮ้ย
ลุงเห็นรถตำรวจชน
กันชนประตูไม่เอาแล้ว เขาจะบินคอยจะบิน ไปต้องเติมน้ำมันก่อนมาเกลเราเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน แวะเล่นน้ำก่อนไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
นี่น้ำแตกนะจำไว้นี่คือที่มาของน้ำแตกเข้าใจปะ อ้าวไอสัตว์คนทำเสื้อกูโดนหิ้วไปแล้ว ไอเวทโดน นั่นคนทำเสื้อนะเองรู้ว่าเกล
ทำเสื้ออะไรอ่ะ
ทำเสื้อแก๊งลงเซิร์ฟไง
ที่หัวเราะอะไรขนาดนั้น
ไอเวทไอเวทไอเวทโดนหิ้วแล้ว
ไอเบิร์ดมาเป็น เป็นยู
พี่ว่าพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย ก็จอดรถดูลุงเต็มเลยเห็นสูทดำ
ฮะ
เขานึกว่าลุงดูโดเดอร์ไง เห็นลุงใส่สูทดำ
ถึงลุงจะอยู่ไม่ได้ดูโดเดอร์แต่ลุงก็เป็นเพื่อนกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะ